ถึงเอา79หมื่นกว่า พอ วันนี้ไอ้สัตว์แม่งมา ดู ดิดอกนี้มือเดียว ดอกนี้ดอกเดียวก็10,000แล้วเอาดิเอา หมาบอกดีเกม Legend of Perseus นะเกมนี้ก็เป็นเกมเหมือนแบบราสัตว์ประหลาดในตำนานนั่นเองเกมนี้ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะสักพักหนึ่งแล้วอ่ะทุนมา500คนขอกันเข้ามาเยอะนะว่าอย่าแบบทุนเยอะได้ไหมทุนลองน้อยๆให้ดูหน่อยเอ้าคลิปที่แล้ว1,100คลิปนี้500พอลองดูกันว่าจะเป็นยังไงกดเทอร์โบมาด้วย bet 10 บาทฝากกดไลค์ subscribe กับลงโต Channel กันด้วยนะจ๊ะ มาดูกันนะว่าเป็นยังไงมา เฮ้ยอันนี้ bet 10นะ มาถึงก็เอาเรื่องก่อนนะเงินรางวัล mega win นะ485เดี๋ยวว่างๆวันไหนแบบผมเบื่อๆนะแบบว่าผมเบื่อผมขี้เกียจเล่นขี้เกียจทำคลิปเดี๋ยวผมให้เพื่อนผมมาแบบเล่นดูนะเพื่อนผมเป็นผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวผมให้เพื่อนผมแบบมาเล่นให้ดูบ้างให้เพื่อนผมมาลองรีวิวดูเผื่อแบบว่าเพื่อนๆที่ดูช่องผมจะแบบติดใจกันบ้างนะเผื่อมีสาวสวยน่ารักมาเล่นให้ดูอะไรแบบนี้นะบางวันผมก็ขี้เกียจเล่นขี้เกียจรีวิวนะให้เพื่อนเล่นบ้างนะอาจจะมีลงคลิปเป็นเพื่อนเล่นบ้างนิดหน่อยก็ฝากกดไลค์กด subscribe รอติดตามกันด้วยนะจ๊ะมาดูกันตอนนี้ bet 10 บาทใน Perseus นะว่าจะเป็นยังไงวันนี้กำไรเท่าไหร่เนาะ เกมนี้คือแบบเฮ้ยลืมพูดฟังก์ชันเกมนี้คือเวลามันแตกมันจะมีตัวคูณอยู่เห็นไหมเนี่ยมีคูณ4มันก็จะเพิ่มเป็นคูณ4เนี่ยอะถ้าตัวไหนที่มันมีคูณแล้วมันแตกมัน combo เนี่ยมันจะได้คูณมันจะไปสะสมอยู่ที่ด้านบนเป็นอย่างนี้นี่ไง1,000มาโอ้โห เชียเยดโดนี่ bet 10นั่นเนี่ย super mega win 1,056 บาทมาน่ะถือว่าเอาเรื่องนะ ไปไหนไหนไหนมาแบบนี้แล้วเราก็ปรับ bet ไปสัก30พอไป ใครทุนน้อย bet น้อยวันนี้ผมทุนไม่เยอะผม bet 10 บาทเห็นไหมถ้าคนอื่นแบบทุน500มันผมกลัวไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าก็ bet น้อยกว่านี้ก็ได้ bet บาท2 บาท5 บาทอะไรอย่างเงี้ยก็ดีแล้วนะครับอย่าไปเสี่ยงมากนะครับแต่ว่าผม เล่นแบบ bet หนักมาพอสมควรตลอดไป bet น้อยแบบนั้นผมก็ไม่ได้นะ bet บาท2 บาทไม่ได้ free spin มันจะเป็นรูปตัวอะไรไม่รู้นะอยู่ข้างล่างเนี่ยมีแยกเขี้ยวอยู่เนี่ยแห่ๆอยู่เนี่ยอะ ตัวอะไรผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าตอนที่มันคูณเริ่มมา bet 30ใน feature free spin แบบนี้มันจะกำไรเท่าไหร่ช่วงนี้ผมก็กำไรบ่อยนะถึงแบบถ้าตอนไหนเหมือนจะโดนผมก็เอากลับมาได้แล้วเลิกได้ทันตลอดนะ3 4 5 วันมาแล้วที่เป็นอย่างนี้ถือว่าดวงจะไม่ตกยังไม่แคล้วคลาดสักทีเดียวเฮ้ยไม่แคล้วคลาดถือว่าเราแคล้วคลาดอยู่นะจำนวนก้อนโต780เครดิตมาอยู่ตอนนี้2,600กำไรมาประมาณ 2,000 เอาคูณ18โอ้โหนึกว่าเยอะเห็นคูณ18นึกว่าคูณหนักปฏิโทเทนา โอ้ยเดี๋ยวไหนผมขี้เกียจเดี๋ยวผมให้เพื่อนผมมาเล่นบ้างนะเพื่อนผมบอกเฮ้ยทำคลิปดีลองขอเล่นด้วยสิอะไรเงี้ยได้อยู่ผมแบบเพื่อนเกินๆมาแล้วให้เพื่อนมาเล่นรีวิวบ้างนะ ช่องเราจะมีผู้หญิงมาแจมด้วยนะบอกไว้ก่อนนะ ยังไง มาหรือเปล่า bet 30ได้อยู่1,000 กว่าบาทแบบนี้ก็ถือว่าโอเค ได้อยู่ใครไม่รู้จะเล่นเกมอะไรเกมนี้ก็อุ้ย3,200ไอ้ซาด มาจากไหน โอ้โหมันมาหมุนท้ายว่ะ เชียเย็ดโโอ้ my god ใครจะไปคิดว่ามันจะมา อุ้ยเหี้ย bet 30นะเว้ย5,000น่ะ อุ้ย สุดเกิน มาหมุนท้ายอ่ะใครไปคิดว่าจะมาก็ไม่ได้คิดอะไรก็1,000 กว่าบาทก็โอเคแล้วไงกำไรเรากำไรอยู่ไงเราเลยไม่ได้อะไรไง ไปนะเราไม่ได้ขาดทุนนะเราก็ขอหน่อยแล้วกันขอนิดนึงขอ100ไหมอ่ะขอนิดนึงอ่ะ ถ้าเหลือสัก4,000ผมเลิกแล้วกันนะอ่ะ กำไรมาแล้วเอากำไรมาเล่นตอนเนี้ย น่ะนะลิงรัวๆเลยเห็นไหม มาหรือเปล่าคูณมาก่อน2,430ได้อยู่นะ bet 100ได้2,000ก็ถือว่าโอเคนะ2,625กันก็โต big win ไปก่อนนะดอกนี้นะ เอาเรื่องกระเบื้องแตก8,900แล้วขอถึงหมื่นได้ไหม นิดนึงนะเราเพิ่ม bet เป็น200ไปขอนิดนึงเอาขอนิดนึง มันจะเป็นไปได้ไม่ถึงหมื่นนะเอาทุน500ถึงหมื่นก็ยากนะ ยากนะทุน500ถึงหมื่นน่ะถ้าดวงเราดีดวงเรามีก็ ถึงเถอะท่าน ถึงเถอะท่าน มาเถอะท่าน เอ้ยมาคูณ5มาก่อนเอาโอ้ยยัดเป็ด โอ้ยเอาโรมาพร้อมคิว110คูณ7ไปแล้ว วายมาเหรียญทองแล้วเจเอ้ยสองโอ้ย9,300นิดนึงถึงเอา7,900หมื่นกว่า พอ วันนี้ไอ้สัตว์แม่งมา ดู ดิดอกนี้มือเดียว ดอกนี้ดอกเดียวก็10,000แล้วเอาดิเอา พอเลยวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe โอ้โหวันนี้ดวงดีจัดเฮียแม่งมาจัดฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระทืบไลค์กดกระดิ่งติดตามกับลงต๋ง Channel เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้กดกระดิ่งไปด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกับลงต๋ง Channel วันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย